รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับการต่อสู้ของคุณอุไรวรรณแมนไทยสงฆ์ด้วยหัวใจของคนเป็นแม่ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพื่อครอบครัวของเธอ
ตอนนี้มีอาชีพขายของค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะทำทุกวัน เวลาเหมือนตลาดเขายังไม่หมดอ่ะเราเสียค่าเช่าไปแล้วอ่ะถ้าเรากลับบ้านเงี้ยช่วงเวลานั้นยังมีคนอยู่เราหาอะไรมาทำอะไรเงี้ยเพราะขายข้าวช่วงใส่บาตรมันก็ได้แค่6 โมงเช้า6 โมงเช้าพระก็บิณฑบาตเสร็จแล้วก็ช่วงนั้นมันว่างแล้วเราก็เลยหาเสริมมาได้คนกิน5 บาท10 บาทเงี้ยมันก็เป็นเงินไงแต่ฝนตกแดดออกก็ไม่เคยหยุดค่ะไม่เคยหยุดเลยได้ไม่ได้หรืออะไรต้องเก็บให้ลูกก่อนต้องเจียดส่วนหนึ่งให้ลูกก่อนคือแบบตัดไปเลยอะไรก็ไม่สำคัญแล้วชั่วโมงนี้อยากให้ลูกแบบเรียน จบแล้วมีงานทำดีๆ มะพร้าวมี แล้วพี่ทำไมไม่ขายช่วงเที่ยง คนที่บ้านนะ
เบื้องหน้าที่เราเห็นคือแม่ที่ตั้งใจทำมาหากิน ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังของคุณอุไรวรรณนั้นผ่านมรสุมลูกใหญ่ที่เธอต้องใช้กำลังใจที่จะฮึดสู้ไม่น้อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
วันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เราจะไปให้กำลังใจคุณอุไรวรรณแมนไทยสงฆ์นะครับเพราะว่าคุณอุไรวรรณนี้เป็นนักสู้ที่ต่อสู้ชีวิตมา
ครับ
ทำอะไรครับคุณอุไรวรรณ ทำอะไร
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำกับข้าวให้แฟนค่ะ
อ้าวแฟนอยู่ไหนอะ
นู่นค่ะนอน
อ๋อ
อ๋อแฟนป่วยด้วยเหรอ
อ๋อ ป่วยติดเตียงเหรอ
แรกๆเราไม่รู้นะว่าเขามีแฟนที่
อืม
เจ็บป่วยนอนอยู่ติดเตียงอยู่แต่รู้แล้วหน้าคุณอุไรวรรณตอนที่มองมาเห็นเราสองคนเนี่ย เขาตกใจแล้วก็ดีใจคือผมรู้เลยว่าสายตาเขาด้วย
เขาช็อกไปนิดนึง น้ำตา
น้ำตาแต่ไม่กล้าที่จะไหลเพราะว่าถ้าไหลออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเขาจะอ่อนแอแต่ด้วยความดีใจไงตื้นใจเฮ้ย
มาได้ยังไง
พี่บินพี่เอกพันธ์มา
นี่ทำอะไรโจ๊กเหรอคะ
ค่ะ
คือ
ทั้งของแฟนคนเดียวค่ะ
ของแฟนคนเดียวคือสามมื้อต้องทิศทานอย่างนี้จำได้ไหม ได้เหรออ้าวนั่นเดี๋ยวไปนั่งลุกมานั่งคุยกัน
ได้แล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แล้วสามีที่เกิดอุบัติเหตุนี้รถอะไรกับรถอะไรชนกับ
รถกระบะเฉียวลงข้างทางไปเลย
หนีไปเลยเอ๊ะคุณอุไรวันครับผมสงสัยนิดนึง นี่เกิดอุบัติเหตุมา9 ปีเพราะฉะนั้น น้องคนเล็กเนี่ยก็ต้องโอ้โหยังเล็กมากเลยใช่ไหม
ประมาณ2 ขวบกว่าๆนะ
2 ขวบ
ตอนนั้นชักบ่อยด้วยเดี๋ยวชักเข้าโรงพยาบาลชักเข้าโรงพยาบาลตอนนั้น
ครับ ตาข้างขวาหนูเป็นอะไร
เป็นตั้งแต่เกิดแล้วครับ
มองเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ต้องดูแลสามีด้วยทั้งลูกด้วยนี่ก็สายตาก็ไม่ดีด้วย
แล้วทีนี้พอ เขาเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ พลิกไหมฮะชีวิต
ก็พลิกค่ะขายดาวรถใช่ไหมเอามารักษาเขา เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่อะค่ะพี่เพราะว่าแม่แฟนอะเขายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ช่วยเราอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเป็นได้ปีหนึ่งแม่แฟนก็เสียหนูก็เลยแบบ
มืดหมดด้านเลยไหม
ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่รู้เรื่องแล้วเหมือนเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยไหม ไม่รู้ว่าเรา มีตังค์ไหม ไม่รู้ว่าเราเจ็บไหมเขาไม่รู้หรอกค่ะ
ดี
9 ปีอยู่ด้วยกันมาเนี่ยดูแลเขาตลอดเลย
ค่ะดูแลแบบนี้ตลอดไม่เคยไปไหน
โชคดีมากนะครับ คุณโชคดีได้ภรรยาอย่างนี้ได้ลูกนี้ดีทุกคนเลยตื่นเช้ามาครับคุณผู้ชมครับลูกชายต้องไปช่วยแม่เข็นรถเข็นไปตั้งร้านที่ตลาด นี่คือลูกชายคนโตที่ช่วยแม่เขาส่วนคนเล็กเห็นได้ข่าวว่ามีกิจกรรมด้วย
ค่ะ
มีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆเพื่อจะช่วยแม่
เนี่ย 200 300
ทำอะไรคุณเอกพันธ์
ร้องเพลงครับคุณบินครับ
ก็จะมีงานประกวดร้องเพลงตามเวทีงานวัดอะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็ใส่ซองให้200เขาก็บอกว่าให้แม่นะ
แล้วใครเป็นคนทำส่งเรื่องมาทางรายการนะ
มันเด้งมาใน Facebook อะค่ะก็ลองขอดูว่าเราลำบากขอแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าอย่างนี้กับคุณอุไรวัน พี่เนี่ยก็ไปช่วยเคสมาเยอะแยะมากมายนะครับ อันดับแรกสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้กำลังใจ ทั้งคนที่กำลังต่อสู้เพื่อครอบครัว อย่างเมื่อกี้ผมถามคุณอุไรวันคุณอุไรวันบอกว่าไม่เคยท้อเลยนี่ผมรู้สึกดีใจมากผมกับคุณเอกพันธ์เป็นกำลังใจให้และผมเชื่อว่าถ้า ผู้ชมนั้นกำลังชมรายการเราอยู่เนี่ยทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้คุณอุไรวันนี่คือนักสู้อย่างแท้จริงอ่ะเดี๋ยวเรามอบเงินให้กับคุณอุไรวันนะครับจากรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 10,000 บาทนะครับ
ครับ
จากเริ่มแรกที่มีความสุขนะครับจากการได้เป็น ค้าขายทั้งภรรยาทั้งสามีโหมีเงินมากมาย แต่เมื่อวิกฤตชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูจากพี่อุไรวันแล้วเนี่ยเขาไม่เหมือนกับว่าไม่ท้อเลย อะไรจะเข้ามาในชีวิตเขาก็สามารถรับได้แม้แต่สามีที่เคยแบบร่วมงานร่วมใจกันทำงานอย่างมีความสุขแล้วกลับมาต้องมานอนติดเตียง เขาต้องดูแลถึง9 ปีแต่ชีวิตเขา ยิ่งลำบากเขายิ่งแกร่ง
ผมอยากให้ทุกครอบครัวนะครับ คิดให้ออกคิดถึงปัญหาว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแน่นอนแต่เราจะอยู่กับมันได้ยังไงเราจะแก้ไขยังไง อย่างเคสคุณอุไรวันนี้ผมคิดว่าเขาสุดยอดครับ
ก็ไม่อยากให้ใครเจอเราแบบเรา แต่ว่าถ้าเจอแล้วเราต้องผ่านมันไปให้ได้อะค่ะ เครียดไหมหรอไม่เครียดเลย เพราะว่ากลับมาก็เจอลูกๆเจอใคร ถ้าเราท้อแล้วคนข้างหลังตั้ง 3 คนจะอยู่ยังไง
เขาจะอยู่ยังไง
แล้ววันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆให้แก่คุณอุไรวรรณแมนไทยสงฆ์และครอบครัวเพื่อใช้ต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับ